ข่าวใหญ่ช็อกระทึกสะเทือนสะท้าน ขนลุกซู่ น้ำตาไหลพราก กดขำกันมารัวๆ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาของวงการลูกหนังอังกฤษหลีกหนีไม่พ้น เคาะราคาค่าตัวของปีกตัวจี๊ดจากทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเจ้าหนูดิบริงปรากฏว่า ต้องการอยู่ที่ตัวเลข 100 ล้านปอนด์ครับ 100 ล้านปอนด์เอง 100 ล้านปอนด์เท่านั้นอยากได้ก็จ่ายมาฮัลโหลมุแง่มุแง่มุแง่ <laughs> ของดีเฮียเก็บไว้ใช้งานเองเถอะ รายงานจากแมตต์ลอนะครับ ให้ข้อมูลว่า แมนซิตี้แล้วก็สเปอร์รวมถึงสโมสรต่างๆที่สนใจอยากได้ตัวปีกพรสวรรค์สูงรายนี้ไปร่วมทีม ดาวเตะวัย 19 ขวบจากเซาท์แฮมป์ตันถ้าอยากได้นะต้องจ่ายเงินมากกว่า 100 ล้านปอนด์เท่านั้น แมนยูเนี่ย ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเซ็นสัญญานักเตะแพงสุดคือพอป็อกบา 89 ล้านปอนด์นะครับเซ็นมาจากยูเว่ คุณว่าแมนยูจะทุ่มแม้100 ล้านปอนด์น่ะสงสัยต้องเอาแคริงตันไปจำนอง <laughs> ซึ่งปีศาจแดงเนี่ยส่งสเกลแมวมองไปติดตามดูฟอร์มการเล่นอยู่เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ชื่นชอบมากๆ คือเขาเนี่ย เป็นปีกพรสวรรค์สูงอย่างที่บอกไป ฝีเท้าทักษะการครองบอลกระชากลากเลื้อยโดดเด่นจริงๆถึงแม้เซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นไป แต่ยังไงก็ตามก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่ามูลค่าของเด็กคนนี้นะ อยากได้สูงกว่า100 ล้านปอนด์โอเค ประมาณนี้ครับ ไหนใครสนใจบ้างนะฮะกด 1 ใครไม่เอากด 5 ครับใครขำกด 9 ข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชม พอล ปาร์เกอร์อดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ด ก็ออกมาแสดงทัศนะนะครับแนะนำว่าอเลฮานโด กานาโชเนี่ยพอได้แล้ว เลิกเป็น new CR7 คริสเตียโนโรนัลโดได้แล้วน้องชาย โดยปาร์เกอร์เนี่ยบอกว่า คือตอนนี้เราคงไม่สามารถบอกได้ว่าอเลฮานโด กานาโชเนี่ยเด็กได้อีกต่อไปนะเขากำลังจะอายุ 21 ปีแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยการพยายามจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคนักนะ กว่าที่เขาจะรู้ตัวเขาอาจจะอายุ 30 ปีไปแล้ว เขาต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้และพยายามโฟกัสทำผลงานให้ดีขึ้น เขาเล่นฟุตบอลเหมือนเด็กนะเหมือนคนไม่โตไม่ได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่เขาต้องมองตัวเองในกระจกแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันต้องหยุดความคิดที่จะเป็นโรนัลโดคนต่อไปเขาไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้เขาต้องยอมรับความจริงต้องทำงานหนักเพื่อมีอนาคตที่ดี ผมชอบตอนที่เขาขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ใหม่ๆนะเขามีความมุ่งมั่นความกระหายแบบคนอาร์เจนตินาแท้ๆแต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วนะเขาพยายามทำให้ตัวเอง แล้วก็คนอื่นๆรวมถึงครอบครัวเนี่ยผิดหวังมากๆเขาทำให้สโมสรโค้ชผิดหวังด้วย เพราะกำลังจะพลาดโอกาสที่จะใช้คุณสมบัติทักษะฝีเท้าที่ตัวเองมีพัฒนาก้าวขึ้นไปผมยังมองไม่เห็นอะไรจากตัวเขาในตอนนี้นะถึงแม้จะดูกระเตื้องขึ้นมาเรื่องของผลงานในช่วงระยะหลังก็ตาม สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือเขาต้องทำความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย เก่งอะไร แล้วก็จุดไหนที่ยังด้อยอยู่ เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยง1ต่อ1เอาชนะผู้เล่นทุกคนได้อยู่ตลอดในสนามเขาไม่ได้มีความเร็วมากพอแล้วก็ไม่ได้ดูทำงานหนักด้วย เขาต้องพยายามหาคำตอบนะตั้งใจการฝึกซ้อมแล้วก็เลิกคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรนัลโดคนต่อไปตอนนี้เขาดูเหมือนเป็น fanboy ของโรนัลโดที่อยากจะทำไฮไลท์เพื่อโพสต์โซเชียลเรียก engage เรียกยอดไลค์มากกว่าที่จะลงไปสนามพาทีมชนะแล้วก็ทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งโอ้โหไล่ยาวมากๆสำหรับ คำพูดของพอล ปาร์เกอร์นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมเห็นด้วย แต่บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะไอ้ประเด็นที่ว่า กานาโชทำให้ ครอบครัวอะไรแบบนี้ผิดหวังผมว่ามันเวอร์ <laughs> ผมว่าครอบครัวแล้วก็คนที่รักกานาโชเนี่ยภาคภูมิใจ ในสิ่งที่กานาโช กำลังทำอยู่ในเวลานี้นะครับกับเส้นทางอาชีพของเขาช่วงที่ผ่านมาไม่ติดทีมชาติด้วยกลับมารอบนี้น่าจะ มีไฟแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนแล้วก็ดีด้วยพักร่างกายไป สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 27 เดือน 3 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะฮะในช่วงเกือบกลางคลิปแบบนี้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ยังอยู่ในช่วง Payday นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกท่าน ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะวันนี้ลดเหลือ 1,491 บาทนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับรถยนต์คุณภาพ Suzuki เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Switch You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปีหรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทพร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาทนะครับพิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัดรีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมปี 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าสอบถามได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเจดอนซานโชนะครับ The Freedom Fighter ล่าสุดเนี่ย ฟาบริซิโอ โรมาโนให้ข้อมูลว่า สถานการณ์ของซานโชนะครับเชลซีจะโฟกัสในการทำงานนะครับร่วมกับซานโช จะมุ่งเน้นไปที่การติด top four คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็จะพยายามนะทำให้ซานโชเนี่ยเค้นฟอร์มกลับมาให้ได้ในช่วงโค้งสุดท้าย แล้วค่อยตัดสินใจว่า จะเซ็นสัญญาถาวรจ่ายเงิน 25 ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ หรือว่าส่งกลับไปอยู่ที่แมนยู ด้วยเงินชดเชยนะครับ ค่าปรับ 5 ล้านปอนด์คือตอนนี้โฟกัสไปที่ผลงานของทีมก่อน แล้วก็จะพยายามเค้นฟอร์มซานโชให้กลับออกมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ณ เวลานี้เรียลไทม์ยังคงแผนเดิม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ <laughs> เชลซีเนี่ยจะจ่ายเงิน 25 ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดในการคว้าซานโชไปร่วมทีมถาวร แต่ถ้าเกิด มีอะไรผิดพลาดก็ส่งกลับแมนยูมานะ จ่ายค่าปรับมา 5 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีข้อมูลจากสื่อบิล กล่าวอ้างว่าซานโชเองก็ พยายามหาลู่ทางให้ตัวเองเหมือนกันในกรณีที่เชลซีไม่เซ็นถาวรเนี่ย แล้วส่งกลับแมนยูเขาอยาก comeback ดอร์ทมุนด์ภาค 3 นะครับ ได้มีการแจ้งกับทีมงานเอเย่น ให้ติดต่อถามไถ่หรือสอบถามกับทางดอร์ทมุนด์ก็เดี๋ยวมารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อสำหรับอนาคตของซานโชนี่ก็ให้ตัวแทนเอเย่นไป สอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะครับ เกิดแบบจับพลัดจับผลูอะไรแบบเนี้ย อาจจะได้ comeback ดอร์ทมุนด์หรือไปหาทีมเล่นในบุนเดสลีกาไหม ถ้าไม่ใช่ดอร์ทมุนด์เลเวอร์ไหมหรือทีมอื่น ก็เป็นไปได้นะครับ หาทางหนีทีไล่ไว้แล้วว่าสั้นสำหรับ The Freedom Fighter ของเรา เพื่อนซีเพื่อนรักนะครับของซานโชอย่างดรมาคัสแรดฟอร์ด โรมาโน่นะครับให้ข้อมูลว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยมีความสุขมากๆกับมาคัสแรดฟอร์ด ทั้งในแง่ผลงานนะครับ ฟอร์มการเล่นแล้วก็ทัศนคติของเขา แต่โอลาพ่อครับในเวลานี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะยอมจ่ายเงิน 40 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาถาวรหรือไม่ ยังไม่ได้มีการ พูดคุย สัญญาเงื่อนไขส่วนตัวของแรดฟอร์ดเลย ในกรณีที่จะเซ็นถาวร มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ค่าตัวครับ 40 ล้านปอนด์ ปัญหามันอยู่ที่ สัญญาส่วนตัวของแรดฟอร์ดในกรณีที่เซ็นถาวรกับวิลล่า นั่นคือค่าเหนื่อย เพราะแรดฟอร์ดเนี่ยรับอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ แล้วเหลือสัญญาระยะยาวกับแมนยูไง จนถึง 2028 จะเป็นอุปสรรคใหญ่ของวิลล่าในการเซ็นถาวรครับ คือปัจจุบันนะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดอยู่ที่ 70% แต่มันเป็นเพียงแค่กรอบระยะเวลา 6 เดือนระยะสั้นในการยืมตัวเท่านั้น ผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมของวิลล่าปัจจุบันคือเอมี่มาติเนสนะครับ สัปดาห์ราวๆ 150,000 ปอนด์เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแรดฟอร์ด จะย้ายไปอยู่วิลล่าถาวรเขาต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมากว่าครึ่ง โอกาสในการกลับแมนยูแทบจะปิดตายไปแล้วนะครับ จากการที่เขาเนี่ยมีปัญหากับรูเบนอโมริมนะ ถ้าไม่ได้มีการเคลียร์ใจกัน แรชฟอร์ด โอกาสกลับแมนยูปิดตายไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาจำเป็นต้องเค้นผลงานส่วนตัวอย่างหนักเลยนะครับและรวมถึงฤดูกาลหน้าด้วยมึงต้องล่างทองให้ได้เพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษ ไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลและการลงเล่น 2 นัดล่าสุดเนี่ยเอาตรงๆก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าทูเคิลเองก็ ไม่ค่อยประทับใจผลงานอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับสำหรับแรชฟอร์ดนะในกรณีที่แรชฟอร์ดย้ายออกไปอาจจะไปอยู่วิลล่าหรือไปอยู่ทีมไหนก็ตามในโลกฤดูกาลหน้าครับ เบอร์ 10 ก็จะว่างลง มันก็มีหัวข้อ ที่ถูกพูดคุยกันในโลกโซเชียลต่างประเทศหรือแม้กระทั่ง MEN นะครับ Manchester Evening News ก็ทำเป็น คอลัมน์ข่าวเหมือนกัน เกี่ยวกับ ตัวแทนที่จะมาสืบทอดเสื้อหมายเลข 10 ของสโมสรต่อจากแรชฟอร์ด รายชื่ออย่างอามัดเดียโล โจซัวเซิร์กซี คอบบี้เมนู 3 รายชื่อนี้ หรือแม้กระทั่งนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ หรือจะปล่อยว่างไว้ก่อนทุกท่านคิดว่าตัวเลือกไหนดีที่สุด อามัดเดียโลเซิร์กซี คอบบี้เมนู นักเตะคนใหม่ที่ย้ายเข้ามา หรือว่าปล่อยว่างไว้ก่อนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เบอร์ 10เบอร์ 10โอ้โห ต้องเลือกดีๆนะ ต้องเลือกดีๆเบอร์ 10ถ้าเกิดให้เลือกนักเตะในทีมชุดปัจจุบันเนี่ย ผมอาจจะเอียงไปทาง อามัดเดียโลนะครับ ถามว่าเหมาะสม 100% ไหมก็ไม่ถึงขนาด 100% แต่ถ้าเกิดจะให้เลือกอ่ะ ผมเอียงไปทางอามัดเดียโล ท่านผู้ชมครับ ข่าวต่อไปนะครับเรื่องของ แบนเวตกันบ้างรายงานจากสกายสปอร์ต ถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจ้าหนูเฮฟเว่นมาจากอาร์เซนอลนะครับด้วยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ คือเป็นกองหลังออกบอลเท้าซ้าย และเป็นดีลที่สโมสรเนี่ยถือว่า โอเคมากๆในการหาผู้เล่นสเปครองลงมา อายุไม่เยอะและไปเจอเฮฟเว่น เซ็นสัญญาเข้ามาแล้วจะผลักดันขึ้นชุดใหญ่แบบยาวๆอย่างไรก็ตามครับจากการที่สโมสรเนี่ยจะมีการผ่องถ่ายนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับอาทิเช่นอีแวนนี่เกษียณ ลินเดเลิฟหมดสัญญา ลิชาเองก็จะกลับมาได้ก็ช่วงปลายปีนู่นเลย ดังนั้นเนี่ย มีโอกาสที่แมนยู จะมองหาลู่ทางในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซนเตอร์อีกสักหนึ่งคนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ รายชื่อนะครับ top list อย่างแบรนเวต กองหลังทีมชาติอังกฤษออกบอลเท้าซ้ายถูกจับมาโยงกับปีศาจแดงอีกแล้วและตอนนี้เองแบรนเวตนะครับก็ต้องทบทวนอนาคตของเขา ที่เอเวอร์ตันหลังจากหลุดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่คือทูเคิลเนี่ยเรียกแดนเบิร์น ไปติดทีมชาตินะครับครั้งแรกในวัย32 ปี ส่วนแบรนเวตเนี่ย ไม่ถูกเรียกสโมสรที่มีข่าวโยงด้วยนะครับนอกเหนือจากแมนยูไนเต็ดก็มีแมนซิตี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ สัญญาของแบรนเวต เหลืออีกราวๆ2 ปี อย่างไรก็ตามนะครับมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก1 ปีสำหรับแบรนเวตค่าตัวที่เอเวอร์ตันเคยตั้งไว้สูงถึง75 ล้าน เป็นไปได้ยากที่จะมีทีมไหนมาหน้ามืดจ่าย อ้อแมนยูยุคเอ็ดวูดเวิร์ดนี่อาจจะทุ่มเงินจ่ายนะแต่ไม่ใช่แล้วไงแมนยูปัจจุบันนี่ไม่ใช่แล้วนะครับในการบริหารงานของอีนีออส ท่านผู้ชมคิดว่า แบนเวตสมมุติแมนยูจะกลับไป ทุ่มเท จะกลับไปทำดีลในการคว้าตัว ควรอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ ในความเหมาะสมที่แมนยูจะจ่ายกับเอเวอร์ตันคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ35 40 45 ล้านปอนด์ไหมคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับแบรนด์เวต ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม เรื่องของอังเดรโอนาน่านะครับรายงานจากร็อบดอสันผู้สื่อข่าว tier 2สายแมนยูของ ESPN นะครับให้ข้อมูลว่า อังเดรโอนาน่าเนี่ย เขามีความตั้งใจปรารถนาที่จะอยู่แมนยูไนเต็ดต่อไป ถึงแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ร็อบดอสันจะ confirm ข่าวของ แหล่งข่าวที่มาจาก gossip ก่อนหน้านี้ว่าสโมสรในลีกซาอุ ยื่นข้อเสนอเข้ามา พยายามโน้มน้าวให้โอนาน่าเนี่ยไปเฝ้าเสาให้ อันนี้ร็อบดอสัน confirm นะครับว่าเป็นเรื่องจริง ถึงแม้โอนาน่าจะได้รับข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เขาอยากอยู่แมนยูต่อไป อย่างไรก็ตามทางเดียวที่เขาจะตัดสินใจย้ายทีมนะครับ คือโอเค ไปก็ได้ไม่อยู่แล้ว เขาต้องได้รับแจ้งจากสโมสรโดยตรงว่าตัวเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว ถ้านายไม่ต้องการฉันฉันจะไป รายงานจากซามูเอล ลัคเฮิร์ตนะครับ หัวหน้าบรรณาธิการข่าวของ MEN Manchester Evening News confirm ว่ารูเบน อโมริม ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยๆ1คนนะในช่วงซัมเมอร์ แต่ถามว่าเข้ามาเป็นมือหนึ่งแทนโอนาน่าไหมในเวลานี้ยังยากอยู่ น่าจะเป็นมือ 2 แทนอัลไทบายินดีที่จะย้ายออกจากทีมมากกว่านะครับ โดยแมนยูไนเต็ดนะครับให้ความสำคัญกับการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ ถ้าบายินดีย้ายโอเค เราจะหามือ 2 คนใหม่ แต่ถ้ามีแนวโน้มที่อังเดรโอนาน่าจะย้ายทีมด้วย แมนยูจะหามือหนึ่งใหม่ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็บริษัท NF Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสามารถสแกน QR Code แล้วก็ไปเลือกใช้บริการกันได้ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจจะลงโฆษณากับช่อง ArmMear ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Facebook Fanpage YouTube หรือว่าควบเป็นแพ็คทั้ง 3 ช่องทางนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ รับหมดนะครับ ยกเว้นสีเทาที่ผิดกฎหมายไม่รับนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทาง Line ID armha14 ARM HAA 14 เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ